นี่นะคะปลาเห็ด ยังบ่ทันได้มีหยังให้สนใจอยู่ค่ะ มากับหมู่สองคนนะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันค่ะ เอ่อ ดอกแรกแหกหมานค่ะ นี่เด้อค่ะ ดอก เอ่อ เห็ดเผิงหวาน บ่ค่อยงามปานใดดอกค่ะ แต่ว่าก็เอาได้อยู่ โอ้ยพี่น้องเอ๋ยค่ะ แบบว่าให้ฮ้องป่าหลงเลยเด้อค่ะ ดอกบ่ค่อยงาม แต่ว่าโอเค เอ้ยมันก็พอได้อยู่หนึ่ง
พุ่นฟากคอนพุ่น
สองสาม
ฟากคอน
ได้สี่ดอกเด้อค่ะ โอ้ย ดอกนี้งามหลายค่ะ
พุ่นนะเบิ่งนะ โอ้ยเรา
อันนี้เห็ดเผิงน้อยเด้อค่ะ คันเห็ดเผิงน้อยนี่เพิ่นสิมักออกเป็นหมู่ตัวค่ะ เดี๋ยวก็สิมันแนมเลาะๆแถบๆนี่นะคะ เห็ดเผิงหวานหายากแน่ นี่ล่ะค่ะปลาปลาเห็ด หมู่อยู่เทิงพู้น นี่นะคะ ดอกเห็ดนะคะเห็ดเผิงหวาน ไอ้มันเหลือตาเขาเจ้านะคะ อันนี้มันเหลือตาเขาเจ้า
ก็เป็นตะเลียนะมันลี่ได้หลงออกแล้ว
เบิ่งอยากได้ขามันเลยต้องงัดเอานะคะ ขามันอยู่ต่ำ โอ้
ป๊าด
ได้แล้วค่ะ
ไอ้วัดด้วยนะ มีมีดเอ่อมันมีไอ้ขนาดนะ จักเซน
เจ็กเส้น
เอามาใส่กล่องอะ ตัวนี้ยาวกว่าแปดเซนนะคะ ตัวนี้ โอเค
ลูกมันสิเอาบ่วะ
ตัดขามัน
โอ้ยลูกมันกระลุดมันมานำอุ้ยแต่ว่ามันฟอ
อุ้ยลูกมันก็มี พุ่นนะ มันฟอต้องเอาทมไว้ให้เขา
เดี๋ยวนะ เออ เอาแต่หัวมัน เดี๋ยวเรา
ปาด
เบิ่งปาดขาก่อน
ตัด ตัดขา
เพราะว่า อุ้ย แหงแต่หายากแหงแต่ไปเฮ็ดขาขาด เอ้า
เอาไว้มันขึ้นไหม
เนี่ยจ้ะ เฮาหาหายากนะคะเฮาสิไปล้างน้ำเอาเฮาบ่กล้าตัดหลาย เฮ็ดบ้านเฮาบ่หลายคือเฮ็ดบ้านเพิ่นนี่ล่ะค่ะ
เฮ้ยคักหลาย
จ้ะ นี่ค่ะ ไอ้รอปลา
ไปก่อนจะส่งรูปมาเยอะอีก
รอปลาไปประมาณสามสิบนาทีนี่นะคะอันนี้คือผลงานเจ้าของเบิ่งกระตาผีเพิ่นเพิ่นมานหมานปลานี่เพิ่นได้มีแต่ดอกงามๆแหม เบิ่ง ถือช่อเนี่ยค่ะถือถือดอกเห็ดช่อเนี่ยค่ะโอ้ยเบิ่งเด้อค่ะดอกเห็ดงามหลาย
ค่ะ
เบิ่งอีกกระตาหนึ่งได้แบบได้คือจังคนอันเอาช่อมากระตานี่เบิ่ง อยากบอกว่าคือเจ้าของเห็ดแห้งค่ะตะมุตะมิอวบอันแห้ง
เพิ่นนะอวบอันสิว่าอ้วนก็ว่าโลด
นะคะ เอาเดี๋ยวเราจะไปต่อกันค่ะ สวัสดีอีกรอบค่ะอันนี้ คือจะเป็นไอ้คลิปช่วงสุดท้ายแล้วล่ะค่ะสำหรับไอ้คลิปไอ้ตามล่าหาเห็ดมือนี้นะคะ เอ่อ โอ้อย่าบอกว่าเลาะจนเมื่อยนะคะเอ่อหมู่สองคนพูดเพนนังพักกินข้าวกินน้ำอยู่ ไอ้นี่นะคะ เห็นบ่เห็นดอกเห็ดบ่คะ ได้มาเจอ นี่ค่ะดอกแรกดอกดอกดอกที่แนมเห็นนะคะเรามันมีเห็ดเผิงหน่อยนะคะ เรานี่นะคะลูกมัน เออ บางคนที่เพิ่นบ้านประเทศเพิ่นมีเห็ดหลายๆเพิ่นก็อาจสิบ่เอานะคะแต่เนื่องจาก ว่าเฮามาไกลนะคะมื้อนี้เฮาขับรถมาประมาณชั่วโมงหนึ่งเฮาก็ต้องเอานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งนะคะ มาเลยค่ะ หนึ่งหนึ่งดอกนี่นะคะ สอง ดอกที่สอง เฮาต้องเอาแล้วนะคะ เพราะว่าเฮาสิบ่ได้มีเวลา มา มาจอบซองอีกสาม นี่นะคะ สี่ โอ้ย ถ้าใหญ่ ถ้าเป็นรุ่นนี้เบิดก็สิได้หลายเติบนะคะโอ้ยเสียดาย เนี่ย โอ้ย มีเห็ดเผิงหน่อยนำ เห็นอีกวะคะนี่ดอกหนึ่งค่ะ โอ้ย จบ ได้จบถ่ายเลยค่ะ เดี๋ยว ดอกนี้ฮัก นี่แหละค่ะป่าเห็ดเขาก็จะ เป็นแบบนี้นะคะเบิ่ง เดี๋ยวสีแนมๆเบิ่งอีกนะคะบัดเทือหมาน จบถ่าย คุณนะคะเพิ่นนั่งบังต้นไม้อยู่หมู่สองคนอยู่หันค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกนิดนึงก่อนค่ะ นี่นะคะคลิปมือนี่ค่ะ อันนี้ ตามล่าหาเห็ดนะคะ มือนี้มาตามล่าหาเห็ดในเดนมาร์กกันค่ะเนี่ยคือ
เห็ดเผิ่งหวานเห็ด
ราชินีเห็ดนะคะ อันนี้เขาเอ่นว่าราชินีเห็ด
คันโยฮัน
เห็ด คันโยแฮนในภาษาเดนมาร์กคาโยแฮนคาโยแฮนค่ะ ก็คือเอ่อนะคะ เบิ่งความอุดมสมบูรณ์ของเพิ่นอันนี้คือขาแน่นเลยค่ะ เบิ่งดอก เขาเรียกเขายกให้เป็นราชินีเห็ดค่ะแล้วมันเพราะว่ามันจะมีเห็ดเผิ่งอีกอันหนึ่งอันนี้คนไทยเขาเอิ่นเห็ดเผิ่งเลือดค่ะ เพราะว่าปาดย่ำปาดดอกค้าเพิ่นสิแหล่ๆบ่ค่อยงามนะคะ
แต่แซ่บ
เอ่อเขาเลาะอยู่ป่านี่กันน่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ผลงาน
อืม อืม
เราอีกตะกร้าหนึ่งค่ะไอ้ดอกดอกนี้งามสุดในกระตาค่ะ นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะก็นี่แหละค่ะ บรรยากาศเอ่อตามล่าหาเห็ดในเดนมาร์กนะคะ เดี๋ยวกะสิไปเฮ็ดเป็นวิดีโอลงให้เบิ่งนะคะนี่แหละค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ เบิ่งรถนะคะรถมาล่าหาเห็ดคือกันโดยรอบ
ขากลับนะคะให้รอบนะคะ
นะคะ เดี๋ยวจบ
โอเค
เดี๋ยวเขานี่นะคะ ขอจบไปด้วยสองดอกนี่แล้วกันค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เห็ดผึ้งหวานค่ะ ราชินีเห็ดนะคะ ได้หลายบ่ดอกนี่เนาะ ต้มเห็ดเผิ้งน้อยค่ะ เอ่อ เห็ดเผิ้งน้อยเราจะใช้เวลาต้มบ่โดนปานใดนะคะ เห็ดเผิ้งน้อยที่เก็บมามื้อนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะต้มสักประมาณสิบนาที แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้แพ็ค ปล่อยให้เย็นแล้วก็แพ็คเก็บไว้ค่ะ ต้มเห็ดเผิ้งหวานนะคะ เอาทัพพี เห็ดเผิ้งหวานนี่เราจะต้มประมาณสิบนาทีนะคะ ต้มเพื่อที่จะแพ็คใส่ซองแช่แข็งเก็บไว้กินดนๆนะคะ นี่นะคะ น้ำกำลังเดือด นี่แหละค่ะ อันนี้เห็ดเผิ้งหวาน อันนี้ที่ยังบ่ทันได้ต้มนะคะ ส่วน ส่วนอันนี้ดอกตูมๆจะแกงกินมื้อนี้ค่ะ อยากชิมรสชาติ เก็บมาใหม่ๆแล้วแกงเลย ส่วนอันนี้คือเห็ดเผิ้งแม่มดกับเห็ดเผิ้งน้อย แล้วก็อันนี้เห็ดเผิ้งหวานที่ต้มไปรอบแรกนะคะ มัน มันหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราจะรอใส่เพิ่ม เดี๋ยวเราจึงจะปิดถุงนะคะ แกงเห็ดเผิ้งหวานค่ะ เห็ดเผิ้งหวานแรกของปีสองพันยี่สิบนะคะ แกงดอกหน่อยๆค่ะ นี่ เราใส่ผักอีตูไปแล้ว นี่นะคะ อุ้ย ควันขึ้น แกงดอกตะมุตะมิเลยค่ะ โอ้ ควันเข้ากล่อง นะคะ นี่ นี่ละค่ะ